ยังหนาแน่นไปด้วยความจงรักภักดี ประชาชนร่วมงาน ๙ ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน เฮฮาหน้ากองวันนี้ใบเตยพาบุกเบื้องหลังละครลิงในตำนาน ประกิตศิษย์พระกาฬ ไม่ได้มีดีแค่ฮาซันนี่โชว์ซิกแพคหนังเรื่องใหม่ ชาลีพุทธเจอพิษมือที่ 3 เล่นงาน สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ ไนน์เอ็นเตอร์เทนวีคเอนนะคะ พบกับฝนนันทกาวรวานิชานันท์เจอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะคะอ่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะ เราไปที่บรรยากาศงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ที่จัดขึ้นที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะก็ยังคงมีประชาชนนะคะ หลั่งไหลมาร่วมงานกันอย่างหนาแน่นค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ อย่างที่เวทีกลางแจ้งนะคะ ที่ลานประติมากรรมประวัติศาสตร์ค่ะ เขาก็มีการฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในโครงการเทิดเกล้าเรื่องนักวิทยาศาสตร์ในแบงค์ให้ประชาชนที่มาร่วมงานได้ชมกันด้วยค่ะ
นิทรรศการแห่งพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ 9 หมวด ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและต้นโพแห่งพระราชปณิธาน ที่เปิดให้ประชาชนได้เขียนปณิธานความดี เพื่อเป็นดั่งคำมั่นว่าจะเดินตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ในงาน 9 ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไม่เพียงแต่ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เด็กๆรุ่นใหม่ ซึ่งอาจไม่ได้เห็นภาพพ่อหลวงของแผ่นดินที่ทรงงานหนักเพื่อคนไทยมาตลอด ได้มาศึกษาและซึมซับพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย อย่างเช่นน้องๆจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีกลุ่มนี้ค่ะ
ตั้งแต่ตอนเด็กๆก็ไม่ได้รู้จักท่านดีว่าท่านเป็นใครก็เห็นอยู่ในโทรทัศน์ท่านจะ ทรงงาน ทำงานออกนอกพื้นที่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
ท่านเปรียบเสมือน เทวดาสถิตลงมาแบบว่าช่วยคนไทย ให้แบบ ให้ประเทศไทยมีความเจริญรุ่งเรือง
เช่นเดียวกับลานกิจกรรมกลางแจ้งตรงข้ามหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ซึ่งมีการจัดฉายภาพยนตร์ในโครงการเทิดเกล้าเรื่องนักวิทยาศาสตร์ในแบงค์ที่อสมทจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อปี 2555 รวมถึงการฉายวิดีทัศน์สารคดีพระราชกรณียกิจและโครงการในพระราชดำริต่างๆของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ยังได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากซึ่งบางคนก็ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ท่านทำเพื่อประชาชนแล้วก็คือ ไม่มีแบ่งชนชั้นเลยค่ะคือนึกถึงภาพที่นั่นถ้าท่านทรงนั่งพื้นกับประชาชนน่ะค่ะคือแล้วก็ เวลาพระสีโทท่านไหลอะค่ะท่านเช็ดนี่คือแบบ เรานึกถึงเวลาที่เราลำบากแล้ว คือท่านลำบากยิ่งกว่าเรา
และช่วงบ่ายวันนี้นะคะก็จะมีการมอบปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รูปแบบใหม่ ชื่อภาพพระผู้ทรงงาน ผลงานของสมศักดิ์รักสุวรรณนายกสมาคมศิลปินทัศนศิลป์นานาชาติประเทศไทย งาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานจะจัดไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 และในวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีการแสดงเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่โดยศิลปินดัง อาทิปออนนบ ตั้มธนสิทธิ์ แอนณัฐณชา พัชชา พรีนรวิศรารัตน์และดิวอรุณพงษ์ในเวลา 16 นาฬิกาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
อย่าลืมนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะ 25 ธันวาคมตรงกับวันคริสต์มาสด้วยขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้คุณจะได้พบกับโชว์พิเศษนะคะในบทเพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่จากหลากหลายศิลปินเลยเวลา 4 โมงเย็นนะคะเราไปเจอกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะส่วนตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงไทยกันหน่อยค่ะจะพาไปเช็ค status หัวใจของน้องหนูนาหนึ่งธิดาเห็นได้ข่าวมาว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยห่วงมากห่วงขนาดนี้จะมีหนุ่มๆคนไหนกล้าจีบหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกันส่วนหนุ่มซันนี่นะคะที่มางานเดียวกันเนี่ยแหละก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับผู้พิการทางสายตามาบอกต่อกันด้วยนะคะแล้วก็จะพาไปอัปเดตผลงานหนังใหม่ของเขากันหน่อยดีกว่าเห็นบอกว่าลงทุนฟิตหุ่นโชว์ซิกแพคด้วยนะจ๊ะ
ถือเป็นการเติมเต็มความสุขให้เหล่าผู้พิการทางสายตาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะเพราะล่าสุดพระเอกฮาหน้าตายซันนี่สุวรรณเมธานนท์ขอเป็นส่วนหนึ่งในโครงการพรจากฟ้าฟังด้วยหูดูด้วยใจ ซึ่งเป็นการจัดทำภาพยนตร์ที่มีระบบเสียงบรรยายเพื่อผู้พิการทางสายตา พร้อมเปิดใจถึงผลงานจอเงินเรื่องใหม่ที่เตรียมจะเข้าฉายต้นปีหน้าว่า เป็นการร่วมงานกับค่าย Transformation Film เรื่อง Mr. Hurt มือวางอันดับเจ็บ โดยเรื่องนี้เขาได้ทุ่มทุนฟิตหุ่นตัวเองให้เป็นนักกีฬาเทนนิสโชว์ซิกแพคแน่นๆ ให้ได้เห็นกันด้วยแล้วค่ะ
ก็ช่วงนั้นต้องตื่นไปตีเทนนิส ประมาณ 6 เดือนครับตีเทนนิสเกือบทุกเช้าแล้วก็เข้าฟิตเนสครับผมแล้วก็คุมอาหารครับเราแค่รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นนักกีฬามืออาชีพใช่ไหมครับเขาสิ่งที่เขาต้องเจอตั้งแต่เด็กเนี่ยคือเขาซ้อมตั้งแต่เด็กนี่เรามีเวลาแค่6 เดือนเราก็ต้องซ้อมทุกวันเหมือนเขาให้ความรู้สึกเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างเทนนิสนี่ปกติเราเป็นอยู่แล้วปะคะหรือว่าต้องมาหัดเพื่อเรื่อง
เป็นครับเมื่อก่อนตีลูกแก้วอย่างเดียวเลยฮะตีลูกแก้วกับเล่นขี้มูก
ซิกแพคของจริงเลย
ของจริงครับ CG อะไรมันทำไม่ได้ครับผมจริงๆในหนังเยอะกว่านี้อีกนะครับผม ไม่ <laughs> ได้อยากจะคุยอะไร นะครับผมไม่จริงๆเราไม่ได้ทำให้เป็นนักกล้ามเราทำให้ตัวเองเป็นนักกีฬาครับผมก็เลยมันก็จะมาเองตามที่เราทำไว้ครับ
แต่พอถามว่าจะมีโอกาสได้เห็นซิกแพคแบบนี้บนปกนิตยสารบ้างหรือเปล่า หนุ่มซันนี่ดับฝันสาวๆ บอกว่าโชว์แค่ในภาพยนตร์ก็น่าจะพอแล้วล่ะค่ะ ด้านนางเอกสาวหนูนาหนึ่งธิดาก็เผยเหตุผลที่ไม่ค่อยมีข่าวกับหนุ่มๆให้เห็นสักเท่าไหร่ เป็นเพราะอยากเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นมุมส่วนตัวมากกว่า แต่ก็ยอมรับว่าตอนนี้มีคนที่กำลังคุยด้วยอยู่ค่ะ
เราก็มีคนคุยเหมือนกันค่ะ จะไม่มีก็ไม่ได้เพราะว่าอายุก็ ปานนี้แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีคนคุยเป็นธรรมดา แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปิดหรือไม่ได้อะไรแต่ อยากจะขอว่าให้มันเป็นแบบ สิ่งที่เราก็อยากจะเก็บไว้เป็นเรื่องของเราซะมากกว่าเนาะการที่เราจะมีอะไรมีคนที่เรารู้สึกสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนค่ะ
นางเอกสาวยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่ห่วงลูกสาวมากๆ และต้องคอยสกรีนหนุ่มๆที่เข้ามาขายขนมจีบตลอด พร้อมยืนยันว่าสาเหตุที่ไม่ยอมเปิดเผยเรื่องความรัก ไม่ใช่เพราะคุณแม่สั่งห้าม แต่เป็นเพราะเธออยากเก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าค่ะ
เรามาเมาส์มอยซอย 9กันหน่อยดีกว่านะคะ วันนี้รายการ ไทยแลนด์ แทตเลอร์ ฮีโร่ เนี่ยมีอะไรให้ติดตาม เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดีกว่านะคะ ส่วนศิลปินค่ายเพลงไทยลูกทุ่งค่ะ ก็มีผลงานเพลงใหม่มาอัปเดตกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปอัปเดตธุรกิจของสาวเมสิรินที่เขาลงทุนร่วมกับแฟนหนุ่มนะคะ เห็นได้ข่าวว่าตอนนี้โอ้โหไปได้สวยค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
อยากจะขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะเฮงเฮงเฮงค่ะ คิดอะไรไว้ก็ประสบความสำเร็จทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ทั้งครอบครัวตลอดปีตลอดไปค่ะ
ทำเอาสาวๆชาวซอย 9ตาร้อนกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ เมื่อนักแสดงสาวเมสิริน ควงแฟนหนุ่มนักบินหน้าหล่อมาอวยพรปีใหม่กันถึงถิ่น ก่อนเผยว่าตอนนี้กำลังร่วมหุ้นกันทำธุรกิจน้ำผลไม้กระป๋อง ส่วนงานในวงการบันเทิงหลังปิดจ็อบกับอดีตต้นสังกัด Exact ล่าสุดก็โผไปจรดปากกาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงวิกหมอชิดเรียบร้อยละ 5 ปีแหมแบบนี้เรียกว่าทั้ง Lucky in Game and Lucky in Love เลยนะคะเนี่ย
ฉลองอำนวยอวยชัยเชียร์ศิลปินหน้าใหม่บ้านไทยลูกทุ่งสักครั้ง
ส่วนศิลปินจากค่ายเพลงไทยลูกทุ่งก็รวมตัวกันมาสวัสดีปีใหม่ชาวซอย 9ด้วยเช่นกัน ซึ่งนอกจากจะอวยพรให้แฟนๆมีความสุขตลอดปีระกาแล้ว พวกเขาก็ยังขอฝากผลงานเพลงลูกทุ่งขนาดแท้ไว้ในอ้อมใจแฟนๆด้วยจ้า เอาละสิ เมื่อสามไฮโซดังปอศรีกัญญากวางกุลนิชาและโอ๊คอัครรัตน์ต้องสลัดคราบทายาทพันล้าน มาเป็นชาวนาจำเป็นจะเป็นยังไง งานนี้บอกเลยถึงลีลาจะไม่ให้ แต่สิ่งที่ทุกคนได้รับยิ่งใหญ่กว่านั้น โดยเฉพาะการเข้าใจหัวอกกระดูกสันหลังของชาติอย่างลึกซึ้งมาลุ้นกันกับรายการ ไทยแลนด์ แทตเลอร์ ฮีโร่ คืนนี้ 4 ทุ่ม 40 นาทีทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะ คุณผู้ชมคะพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มีต่อประสบนิกรชาวไทยไม่ได้จำกัดแค่ในเมืองไทยเท่านั้นนะคะ แต่ยังทรงสานสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ เพื่อความช่วยเหลือนะคะ ในวันข้างหน้าด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามย่างพระบาทที่สำคัญค่ะ กับสารคดีเฉลิมพระเกียรติสายธารพระราชไมตรีที่เราจัดมาอุ่นเครื่องกันก่อนค่ะ
ประชาชนนับพันคนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเหล่านี้ต่างมาเฝ้ารอเพื่อรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองโคโลราโดสปริงส์รัฐโคโลราโดเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับสหรัฐอเมริกาในปีพุทธศักราช 2503 ซึ่งสัปดาห์สุดท้ายของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาอันประกอบด้วยรัฐโคโลราโดรัฐเทนเนสซีและรัฐแคลิฟอร์เนียแตกต่างจากการเสด็จเมืองใหญ่อื่นๆอย่างสิ้นเชิงเพราะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงแสดงความสนพระราชฤทัยในการพัฒนาหลากหลายด้านซึ่งเป็นที่มาของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆอาทิเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรเขื่อนฟอร์ตเลาดันที่เมืองน็อกซ์วิลล์รัฐเทนเนสซีซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวเทนเนสซีมานานกว่า 25 ปีและรับสั่งว่าประเทศไทยก็กำลังดำเนินการสร้างเขื่อนในลักษณะเดียวกันอยู่ในขณะนั้นซึ่งก็คือเขื่อนภูมิพลในจังหวัดตากนั่นเองและยังเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริษัท International Business Machine หรือ IBM ที่เมืองซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อทอดพระเนตรงานด้านคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลกในยุคนั้นเพื่อนำกลับมาวางรากฐานในประเทศไทยต่อไปด้วย นอกจากนั้นยังเสด็จพระราชดำเนินเยือนโรงเรียนนายเรืออากาศแห่งสหรัฐอเมริกาซึ่งตั้งอยู่กลางเทือกเขาร็อกกี้และพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นักเรียนนายเรืออากาศชาวไทย 6 นายที่ไปศึกษาอยู่ที่นั่นเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดด้วย และสุดท้ายทั้งสองพระองค์ยังได้พระราชทานสัมภาษณ์แก่นักหนังสือพิมพ์แถวหน้าในเมืองซานฟรานซิสโกยังไม่ถือพระองค์ด้วยซึ่งทั้งพระปรีชาสามารถในการรับสั่งตอบคำถามพระวิสัยทัศน์พระราชจริยวัตรตลอดจนพระราชอารมณ์ขันของพระราชาและพระราชินีจากประเทศไทยล้วนสร้างความประทับใจแก่เจ้าบ้านเป็นอย่างยิ่ง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า การที่มาพบนักหนังสือพิมพ์ครั้งนี้เป็นการพบปะระหว่างเพื่อนฝูง เพราะต้องทำงานเพื่อจุดหมายเดียวกันคือ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างคนในโลก พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมายังสหรัฐอเมริกา เพื่อนำมิตรภาพและไมตรีของชาวไทยมาให้ และชาวอเมริกันเองก็ได้แสดงมิตรภาพและความปรารถนาดีให้พระองค์นำกลับไปมอบแด่คนไทยเช่นกัน
ย้อนรอยประวัติศาสตร์สำคัญของไทยและสหรัฐอเมริกาไปกับรายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดสายธารพระราชไมตรีตอนสัปดาห์สุดท้ายในสหรัฐอเมริกาคืนนี้ 19:40 น.ทางช่อง 9 MCOT HD ค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ เวลา 19:40 น.ค่ะ ส่วนช่วงนี้ได้เวลาของเฮฮาหน้ากองกันแล้ว วันนี้นะ ใบเตยพรพจีของเราขออาสาพาไปบุกเบื้องหลังการแสดงละครลิงค่ะ คณะประกิตศิษย์พระกาฬนะคะ จากงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน จะน่ารักขนาดไหน ตามใบเตยไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เตยอยู่ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะที่งาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานค่ะซึ่งเราจัดขึ้นมาเกือบ1เดือนแล้วและจะจัดเรื่อยไปจนถึงวันที่31มกราคมปีหน้าเลยค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดนิทรรศการแห่งพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่9ค่ะรวมถึงมีการแสดงต่างๆนะคะเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะซึ่งวันนี้นะคะเตยจะพาคุณผู้ชมไปบุกเบื้องหลังการแสดงต่างๆที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปชมการแสดงในหอประชุมนะคะตอนนี้เตยอยู่ที่ต้นโพแห่งพระราชปณิธานค่ะซึ่งเปิดให้ประชาชนนะคะได้เขียนใบโพทองค่ะถึงปณิธานความดีที่จะทำเพื่อพ่อหลวงรัชกาลที่9ของเรานะคะเขียนปณิธานความดีไว้ว่ายังไงบ้างคะพี่
ค่ะ ความดีที่ทำให้พ่อหลวงปกติก็ทำตั้งใจทำด้วยใจอยู่แล้วนะคะแต่ปกติก็จะเป็นคนดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมพระราชกรณียกิจของพระองค์แบบว่ามากเหลือเกินแบบว่านับไม่ถ้วนจริงๆก็ได้ดูภาพแต่ละอย่างแล้วรู้สึกว่า ประทับใจอะค่ะ
ต่างคนต่างรักต่างบูชา ต่างก็เดินทางมา แสนไกลเพื่อจะมากราบพระบรมแล้วก็มาส่งพ่อ ทุกคนมารอใจจ่อไม่ไหว จะนานแสนนานกันก็ละหนอ นานเท่าไร ก็รอกันได้
ตอนนี้เตยก็อยู่กับคุณแม่ขวัญจิตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การแสดงเมื่อสักครู่นี้มีชื่อว่าอะไรคะคุณแม่คะ
เป็น3บทเพลงด้วยกัน3ทำนองนะคะ
ค่ะ
ทำนองแรกก็เป็นเพลงต้นเพลงฉ่อยอันนั้นเพลงโบราณมากๆแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ ที่เหลืออยู่ในสายอาชีพก็ไม่ค่อยร้อง
ค่ะ
ก็กลัวว่าจะสูญก็เลยเอามาใส่ในเนื้อหาที่ถวายอาลัย
รู้สึกแตกต่างยังไงบ้างคะแม่จากที่เคยร้องอาจจะเพื่อความสนุกสนาน วันนี้ต้องมาร้องเพื่อแสดงความอาลัย
มันก็มีความเหงาอยู่นะแต่ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นอันนี้เป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ก็ปลอบใจกันไปว่า ให้ จำคำพระราชดำรัสไว้ว่า ท้อได้แต่ไม่ถอยนะต้องสู้เรื่อยๆไป
ได้มีโอกาสมาร้องบนเวที ภายในงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านเลย
ก็ดีใจที่ได้มาแล้วก็เราอยากจะเห็นประชาชนที่มาเพราะว่าเราดูแต่ในทีวีหลั่งไหลมากมายแล้วพอเราได้มาพบตรงนี้ก็เหมือนว่า ดีใจกับเขาที่เขามาไหวแล้วก็มารอกันแล้วเหมือนว่าเราก็อยากจะให้เขาคลายเหงาคลายเครียดได้สักนิดนึงก็ดีใจที่ได้ทำงานนี้
คุณกาญจนาได้สวัสดีได้สวัสดีครับกาญจนาสวยๆ
สวัสดีได้ไหมคะ อ๋อสวัสดีค่ะ แล้วคุณคนนั้นชื่ออะไรคะ
นี่คุณประกิตครับ คุณประกิตสวัสดีครับ เอ้ยเพื่อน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 สิเอ้ย
เมิน
เพื่อน หันหน้านี้หน่อยดูเพื่อนเราสวัสดีก่อนโย่
วันนี้คุณประกิตท่าทางจะอารมณ์ไม่ดีนะคะ คุยกับพี่ก่อนดีกว่า ที่เคยได้แสดงเฉพาะพระพักตร์ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นไงบ้างคะพี่หลายคนประทับใจ
ก็ปลาบปลื้มใจปิติใน พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ได้ ให้เราถวายการแสดงให้ท่านทอดพระเนตร เป็นความ เรียกว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างหนึ่งของวงตระกูล
ค่ะวันนี้การแสดงชื่อชุดอะไรเอ่ย
นักดาบไร้เทียมทานครับแต่ว่าวันนี้จะเปลี่ยนนักแสดงตัวหนึ่งซึ่งเป็นนักแสดงน้องใหม่เหมือนกันก็จะให้ดูอีกสไตล์หนึ่งของการแสดงของลิงน้องใหม่
มาเล่นกับน้องๆหน่อยดีกว่า คุณกาญจนาคะ สวัสดีค่ะ น้องเมินไม่คุยด้วย วันนี้คุณกาญจนาแต่งตัวสวยจังเลยค่ะ ขอสวัสดีหน่อยนะขอสวัสดีอีกทีได้ไหมคะคุณกาญจนา ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ดารากำลังรวบรวมสมาธินะคะ เพื่อที่จะทำการแสดง เราปล่อยให้ดาราของเราเนี่ยโชว์แล้วก็เดี๋ยวเราดูภาพการแสดงบนเวทีกันหน่อยดีกว่า
เชี่ยวชาญในด้านการกระโดดอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย เฮ้ยฟังยังไม่หมดเลยนะ ฮ่าฮ่า นี่แน่เก็บมะพร้าวใส่ตะกร้าแล้วครับ ได้
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับกิจกรรมในงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานค่ะเรายังมีกิจกรรมดีๆและน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมสามารถมาร่วมงานได้นะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่31มกราคมเลยค่ะสำหรับวันนี้เตยลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ Isuzu X Series Blue Power
ขอบคุณใบเตยด้วยนะคะ และนี่ก็คือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในงาน๙ตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน หากว่าใครยังไม่มีโอกาสได้ไปเรียนเชิญนะคะ งานนี้จัดขึ้นนะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2560 เลยค่ะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ส่วนลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราจะลากันด้วยเพลงให้สมเป็นลูกพ่อนะคะ ของหลากหลายศิลปินจากค่าย True Fantasia และค่าย I Am นะคะ และพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Weekend เวลา 11:30 น.ขอบคุณชุดพิธีกรของฝนจาก Norma Ollie ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ควรรวมกันเป็นหนึ่งใจ เป็นลูกที่ดีจากนี้ไป
ให้พ่อเห็นว่าเรายังเข้มแข็งมีแรงใจ ให้พ่อรู้ว่าเรายังเดินไป เดินตามความรักจากฟากฟ้าแม้น้ำตาจะยังไหล แต่ไม่ยอมท้อใจ ให้สมเป็นลูกพ่อ ทุกรอยที่พ่อได้ก้าวนำ